อนุศาสนาจารย์ คือผู้ทำหน้าที่อบรมคุณธรรม จริยธรรม เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแก่ข้าราชการ ลูกจ้าง และทหารกองประจำการของกองทัพ กิจการอนุศาสนาจารย์กำเนิดขึ้นในกองทัพ ตามพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเมื่อพุทธศักราช 2461 ได้มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้น ระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายเยอรมัน เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2462 ด้วยเหตุที่กระทรวงกลาโหมต้องจัดกองทหารไปช่วยฝ่ายสัมพันธมิตรทำสงครามที่ยุโรป ทรงมีพระราชดำรัสรับสั่งว่า นี่แน่ เจ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้ว เพื่อให้ไปเป็นผู้สั่งสอนทหาร ด้วยเห็นว่าเจ้าเป็นผู้สามารถที่จะสั่งสอนทหารได้ เพราะฉะนั้นขอให้เจ้าช่วยรับธุระของข้าไปสั่งสอนทหารทางโน้น ตามแบบอย่างที่ข้าได้เคยสอนมาแล้ว ตำแหน่งอนุศาสนาจารย์จึงเป็นประดุจตำแหน่งที่ฟ้าพระราชทานโดยแท้ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2462 การอนุศาสนาจารย์จึงได้ถือกำเนิดที่กองทัพบก โดยมีพระธรรมนิเทศทวยหาญ อยู่ อุดมศิลป์ ป.ท. 9 เป็นปฐมอนุศาสนาจารย์ไทย และปฐมอนุศาสนาจารย์กองทัพบก ต่อมาเริ่มที่กองทัพเรือ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2463 โดยมีรองอำมาตย์โทวงศ์ ชวนกวี ป.ท. 3 เป็นปฐมอนุศาสนาจารย์กองทัพเรือ และต่อมาได้เริ่มที่กองทัพอากาศ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2481 โดยมีรองอำมาตย์โทขุนเวียนวีรธรรม เวียน พูลสวัสดิ์ ป.ท. 3 เป็นปฐมอนุศาสนาจารย์กองทัพอากาศ ปีพุทธศักราช 2491 ย้ายกองอนุศาสนาจารย์มาขึ้นตรงกรมยุทธศึกษาทหารอากาศ อันเป็นส่วนการศึกษาโดยเป็นแผนกอนุศาสนาจารย์ ปีพุทธศักราช 2495 ยกฐานะเป็นกองอนุศาสนาจารย์จนถึงปัจจุบัน อนุศาสนาจารย์ทหารอากาศแบ่งเป็นสองส่วนคือ อนุศาสนาจารย์ส่วนกลางมีทั้งหมด 15 นาย อนุศาสนาจารย์ส่วนกองบิน 10 นาย และโรงเรียนการบิน 1 นาย โดยมีผู้อำนวยการกองเป็นผู้บังคับบัญชา โดยแบ่งส่วนบังคับบัญชาดังนี้ ผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ รองผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ และอนุศาสนาจารย์อาวุโส ได้เคยมีผู้อำนวยการกองมาแล้วถึง 22 ท่าน ซึ่งล้วนเป็นผู้มีชื่อเสียงและคุณงามความดีปรากฏแล้วทั้งสิ้น กองอนุศาสนาจารย์ทหารอากาศ แบ่งส่วนราชการออกเป็น 5 แผนกประกอบด้วย 1. แผนกพิธีกรรม มีหน้าที่ประกอบศาสนพิธีต่างๆในกองทัพ มีนาวากาศโทประทีปเรืองทรัพย์เป็นหัวหน้าแผนก 2. แผนกอบรม มีหน้าที่อบรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่ข้าราชการลูกจ้างและทหารกองประจำการ มีนาวากาศโทกฤษณพล ปราบพาน เป็นหัวหน้าแผนก 3. แผนกจริยศึกษา มีหน้าที่สอนคุณธรรมจริยธรรม และวิชาการศาสนาแก่นายทหารนักเรียน ในสถาบันการศึกษาของกองทัพอากาศ มีนาวากาศโทสุรรัตน์ จันทนาคา เป็นหัวหน้าแผนก 4. แผนกปรึกษาแนะนำ มีหน้าที่ให้คำปรึกษาทางใจ และแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้แก่ข้าราชการทุกระดับชั้นในกองทัพ มีนาวากาศโทประเสริฐ สุวรรณเมฆสกุล เป็นหัวหน้าแผนก และ 5. แผนกวิชาการ มีหน้าที่จัดทำบทความ จัดทำเว็บไซต์ และวารสารรายไตรมาสช่อคูณ มีนาวากาศโทณัฐพล หนูจรเพชร เป็นหัวหน้าแผนก อนุศาสนาจารย์ประจำหน่วยกองบินได้แก่ อนุศาสนาจารย์ซึ่งมีคำสั่งให้ไปประจำและปฏิบัติหน้าที่ตามกองบินต่างๆ โดยมีทั้งหมด 10 กองบินและ 1 โรงเรียนการบินดังนี้ กองบิน 1 โคราช กองบิน 2 ลพบุรี กองบิน 4 ตาคลีนครสวรรค์ กองบิน 5 ประจวบคีรีขันธ์ กองบิน 7 สุราษฎร์ธานี กองบิน 21 อุบลราชธานี กองบิน 23 อุดรธานี กองบิน 41 เชียงใหม่ กองบิน 46 พิษณุโลก กองบิน 56 หาดใหญ่ และโรงเรียนการบิน โดยทุกกองบินได้ปฏิบัติตามนโยบายจากส่วนกลาง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกองทัพอากาศ